Novel Voice Channel นิยายวายบายสตาร์
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหมูน้อยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาอ่านบทที่ ยี่สิบสาม นะคะ เชิญรับฟังกันได้เลยดีกว่าค่ะ My Doctor คุณหมอที่รักของผม ตอนที่ ยี่สิบสาม กระติกน้ำที่ว่างเปล่า ใครที่คุยด้วยเมื่อกี้ ผมกำลังอ้ำอึ้งถึงขีดสุด กดวางสายจากเพื่อนสนิท และได้แต่นั่งทบทวนเรื่องราวใหม่อีกครั้ง คราวนี้ต้องใช้สติและสมาธิทบทวนทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดและจริงจัง ถ้าตัวจริงประชุมอยู่ งั้นผมโดนผีหลอกเหรอ แล้วผีที่ไหนอีกล่ะ มีแต่คำถามและปริศนาที่น่าสงสัย ตอนนี้ทุกอย่างมันแปรปรวนไปหมด โดยเฉพาะรอบๆตัวผม ทั้งสิ่งเหนือธรรมชาติ และไม่น่าเป็นไปได้ ทำเอาพลังงานในการใช้สมองถูกสูบแทบไม่เหลือ หายใจเข้าลึกๆเซน หายใจเข้า สติมาปัญญาเกิดท่องไว้ มีอะไรหรือเปล่าหมอ แฟนเด็กที่ยืนอยู่เห็นว่าผมแปลกไป เลยนั่งคุกเข่าลงตรงหน้า เขากุมมือผมอย่างปลอบโยน แม้ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไร นั่นยิ่งทำให้กังวล ความซับซ้อนทำให้ผมอดห่วงคนรักไม่ได้ แอมไม่รู้เรื่อง มันจะต้องเล่นงานเขาหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นแค่ผมที่มันกระทำร้าย บางทีถ้าผมอยู่คนเดียวอีกครั้ง มันอาจออกมาก็ได้ เปล่า ผม เพิ่งเซ็นยอมรับการพักงานไปก่อนเข้ามาเมื่อกี้นี้เอง แล้วเอกสารนั่น เป็นของจริง ผมกล่าวอย่างวิตก ก็เพราะเซ็นไปแล้วกับเลขาหน้าห้องท่านนั่นไง สำเนายังถูกก๊อปปี้มาให้ผมอยู่ในกระเป๋าเสื้อเลย จะบอกว่านี่ก็ผีหลอกเหรอ แถมยังหลอกซ้อนกันอีกด้วย จริงอะ พักงานเหรอ แล้วที่หมอบอกว่าจะให้เวลากับผม เด็กวิศวะทำหน้าตื่นเต้นขึ้นมาทันที อย่างว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยด้วยซ้ำ ทั้งเรื่องยมทูตแล้วก็เรื่องผีที่หลอกผม จากประสบการณ์การเจอเรื่องเหนือธรรมชาติมานั้น ผมมั่นใจเลยว่านี่คือฝีมือของผีสักตนที่ต้องการบางอย่าง และสังเกตดีๆ มันก็ไม่น่ายากที่จะหาตัวคนร้าย ใช่แอม ผมพักงานเพื่อคุณ แบบ อยากไปเที่ยวน่ะ คุณคิดทริปไปต่างจังหวัดสักสามวันสองคืนหน่อยสิ แล้วก็ช่วยไปเตรียมกระเป๋าให้ทีนะ แล้วสองทุ่มก็ไปรอรับผมที่หน้าโรงพัก ตกลงไหม ผมตีเนียนไปกับความเข้าใจผิดของคนรัก เพราะไม่อยากให้เขาเข้ามาเกี่ยวข้องกับอะไรที่ไม่ปลอดภัยรอบตัวผมแม้แต่เรื่องเดียว จริงนะหมอ แต่ว่า หมอรักหน้าที่มากไม่ใช่หรอ แล้วนี่ยอมพักงานเพื่อไปเที่ยวกับผมเลยเนี่ยนะ แปลกๆ ไอ้นี่ มันชักจะอยู่กับผมมากไปจนติดนิสัยช่างสังเกตซะแล้วมั้งเนี่ย เปล่า ผมก็แค่อยากไปเที่ยวกับแฟนน่ะ ตอนนี้ข่าวเรื่องเราดังไปทั้งโรงพยาบาลแล้ว ไม่รู้หรอ ผมขี้เกียจโดนมองแปลกๆด้วย ทำไม หรือคุณไม่อยากไป งั้นไม่ไปก็ได้นะ ผมไปยกเลิกเลยดีกว่า ไม่ว่าเปล่า ผมยังทำท่าจะลุกจริงๆ จนแอมต้องรีบมาห้าม เดี๋ยวๆ ไปสิไป ผมไม่ทิ้งโอกาสดีๆแบบนี้หรอก เด็กเอาแต่ใจลนลาน คงกลัวผมจะเปลี่ยนใจจริงๆ เอาอย่างนี้สิครับหมอ ตอนนี้หน้าหนาว เราไปน่านกันนะ ดอยกะเหมอดาว ที่ผมกับเพื่อนเคยไปน่ะ โรแมนติกมากๆเลย ถ้าได้นั่งพิงเตาถ่านแล้วนอนกอดกันดูดาว ผมคงฝันดี แต่ผมคงเขินมาก เขินกุดๆเลยด้วย เหรอ ก็ดีนะ ผมพยายามตอบเสียงนิ่ง แล้วเบนหน้าหนีไปก้มมองปฏิทิน เพื่อกลั้นอาการหน้าแดงของตัวเอง จากการมโนภาพตามที่แอมพูด ผิงไฟ นอนกอดกัน แล้วก็ดูดาว ก็โรแมนติกไปแล้วเด็กบ้า เป็นอันว่าหมอตกลง งั้นผมไปเก็บของเลยนะ อยากอยู่กี่วันดีครับคุณแฟน บอกไปแล้วไง สามวันก็พอ ถ้าครบสามวันก็ให้คุณพาผมกลับมาส่งที่บ้านเลยนะ ผมอาจจะหลับในรถหรือนอนเพลินในเต็นท์ก็ได้ ลากมาเลยอย่าสนใจ ไม่ต้องพยายามปลุกด้วย พูดเหมือนตัวเองจะไม่ตื่นงั้นแหละ งั้นเดี๋ยวผมรีบกลับไปจัดของแล้วรีบกลับมารับนะครับ คงทันไปส่งหมอที่โรงพักแหละ ไม่นานหรอก พูดจบคนตัวโตก็ระริกระรี้ออกจากห้องผมไป ทั้งที่ก่อนหน้านี้ใช้เหตุผลอะไรก็ไม่ยอมลุกแท้ๆ เรื่องที่ว่าสามวันผมจะไม่ตื่นนั่น ค่อยคิดละกันว่าจะทำยังไงให้เขาไม่รู้ว่าผมตายก่อนมาถึงกรุงเทพ ไม่งั้นพ่อคุณได้ขับรถลงหน้าผาฆ่าตัวตายตามแหงๆ แต่ตอนนี้มาเอาเรื่องที่ผมโดนหลอกก่อนดีกว่า ประเด็นไม่ใช่ว่ามันคือใคร แต่อะไรคือสาเหตุให้มันทำแบบนั้น น่าจะเป็นอย่างแรกที่ต้องคิด มันได้อะไรจากสิ่งที่ทำ และมันมาร้ายหรือดี ถ้าคิดดีๆมันก็แปลก อยู่ๆเราก็จะตายอีกสามวัน โดนผีสั่งให้พักงานสามเดือน มียมทูตมาขอให้เล่นเกมบ้าบอที่ไม่น่าจะเป็นไปได้อีก ละครมาก มันต้องมีอะไรแน่ๆ ผมพายตามองไปทางกระเป๋าเน่าๆของตัวเอง ในนั้นมีตัวสำคัญก็ด้วยสิ ไอ้คุณท่านยม ที่ผมค่อนข้างมั่นใจในตอนนี้ว่าไม่น่าใช่ของจริง แต่มันก็เนียนไปหรือเปล่า ทำไมก็ต้องลงกระติกตามคำสั่งผมด้วย แต่เราจะเก็บรายนี้ไว้ก่อน เพื่อยืนยันอะไรบางอย่างที่ผมกำลังคิดอยู่ ไปจัดการกับอีกตัวหนึ่งดีกว่า ไอ้ผีเด็กที่น่าจะรู้ทุกเรื่อง เอาล่ะนิน พี่รู้ว่านายอยู่ในนี้ ออกมาก็ดีๆ หรือต้องให้พี่กราบแช่งก่อน ผมพูดอย่างนิ่งๆ แต่ทุกอย่างในห้องก็ยังคงเงียบ พี่จะนับหนึ่งถึงสามนะ ผมกรอกตามองซ้ายขวาอย่างละเอียด เผื่อมันก็โผล่มา แต่ด้วยความเงียบและบรรยากาศหนาวเหน็บทำให้ต้องขู่กันต่อไป หนึ่ง ก็ยังคงเงียบ ปกติไอ้เด็กนั่นต้องออกมาต่อว่าผมแล้ว ไม่ใช่หรอ ข้อหาข่มขู่ผีที่ไม่มีทางสู้ สอง ไม่มีสัญญาณตอบรับเช่นเคย สาม จะแช่งล่ะนะ ขอให้ ให้ ให้ ไม่ออกจริงๆแฮะ ผมเองก็ไม่ได้ใจร้ายจะแช่งมันได้ลงคอซะด้วยสิ หรือไม่อยู่แถวนี้จริงๆ ไม่นะ ไม่น่าเป็นไปได้ ไม่ออกมาจริงหรอ พี่จะไปทรมานแดเนียลให้ร้องไห้เลยคอยดูสิ จิบ โอ๊ย ไม่ได้ดั่งใจเลยเว้ย เอางั้นก็ได้ ไม่ออกก็ไม่ออก จัดตัวใหญ่ก่อนก็ได้วะ ผมลุกออกจากเก้าอี้ เดินไปเปิดกระเป๋า และหยิบกระติกน้ำออกมา สภาพมันยังดูปกติดี ผมลองเขย่าก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรอยู่ข้างใน จะว่าไปวิญญาณคงไม่มีน้ำหนักหรอกเนอะ หรือไม่ท่านยอมแกอาจจะใช้วิชาตัวเบาได้ ทำไมมันเปิดยากกว่าตอนปิดอีกวะ ผมพยายามหมุนฝาเปิดไปมา แต่ไม่ว่าทำยังไงมันก็ไม่ยอมขยับเลยแม้แต่น้อย อึ๊บ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะกระดิก บ้าเอ๊ย อีกทีน่า ฮึบ ผมบิดสุดแรงที่มีอีกครั้ง เรียกได้ว่าตอนนี้มีเท่าไหร่ใส่หมด ฮึ่ม กว่าจะออก ผมมองฝากระติกสีเงินในมืออย่างละเหี่ยใจ ไม่ทราบว่าไอ้ที่ตอดหนึบขนาดนี้ ใครเอากาวมาทาไว้หรอพ่อคุณ แต่ช่างมันก่อนเถอะ ท่านยมของผมล่ะ ผมเปลี่ยนเป้าสายตาจากฝากระติกมาเป็นตัวกระบอกแทน ฮืม ทำไมมันว่างเปล่าวะ ผมลองยกคว่ำเท แล้วเขย่าเผื่อจะมีอะไรหล่นลงมา แต่ก็บ๋อแป๋ ไม่มีแม้แต่เกล็ดผง แล้วท่านยมล่ะ ไอ้เงาดำๆนั่นมันหายไปไหน หรือใครจะมาปล่อยไป แต่มันติดคำสั่งของผมอยู่นะ จะไปไหนได้ โดยที่ผมไม่อนุญาตหรอ แอม ผมรีบไม่รอช้าล้วงเอาโทรศัพท์มากดโทรออกหาเขาทันที เมื่อคิดได้ว่าแอมเป็นคนเดียวที่ใช้เวลาอยู่ในห้องนี้ตอนที่ผมไม่อยู่และเข้าใกล้กระติกมากที่สุด บวกกับความอยากรู้ของเจ้าตัวเมื่อกลางวันด้วย นั้นเดาไม่ยากเลย หมอ คุณไปถึงไหนแล้ว ฮะ ผมเหรอ ก็ขับรถอยู่ ถึงไฟแดงตรงแยกตลาดพอดี ไม่ไกลนี่ กลับมาซะ เดี๋ยวนี้ ผีมันอาจจะตามไปก็ได้ ไอ้ตัวป่วน เล่นอะไรไม่เข้าท่า ทำไมล่ะ ถามมากจริง กลับมาเดี๋ยวนี้ แล้วก็สารภาพมาซะว่าคุณเป็นคนเปิดกระติกน้ำใช่ไหม ผมถามสิ่งที่คาใจอย่างไม่อ้อมค้อม คนเถื่อนๆแบบนั้นลีลามากก็น่ารำคาญ ผมรู้ว่าคนรักต้องยอมรับแน่ๆ ถ้าเป็นคนทำ แอมเป็นลูกผู้ชายพอ เขามีศักดิ์ศรี อย่าเงียบนะเด็กบ้า ตอบมาซะ ว่าคุณผิดคำพูดที่รับปากผม ว่าจะไม่เปิดมัน ไม่มีสัจจะเลยจริงๆ ผมไม่น่าไว้ใจคุณ เพราะคิดว่าคุณจะรักษาสัญญาเลย ให้ตายสิ มันเงียบแปลกๆนะ ผมเริ่มเอะใจ ที่เขาไม่ตอบโต้หรือแก้ตัวอะไรกลับมาเลย มันไม่ใช่แฟนผมสักนิด ความชอบต่อล้อต่อเถียงไม่มีใครเกินมันหายไปไหนหมด หรือสำนึกผิด ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ คนที่ข่มขืนผมแล้วตื่นเช้ามาทำหน้าตายได้ ไม่มีทางมาสำนึกกับเรื่องแค่นี้แน่ แอม ผมสั่งให้คุณพูดเดี๋ยวนี้นะ ด้วยความกังวลผมจึงขึ้นเสียง แต่สิ่งที่ตอบมากลับเป็น นั่นคือคำสั่งที่สองหรือเปล่า ไม่ใช่เสียงแฟนผม มันเป็นความก้องกังวานในหูที่จำได้ดีว่าคือใคร เสียงทุ้มต่ำชวนขนลุกที่ผมไม่สามารถลืมได้ เสียงของไอ้เงาดำที่หายไป ท่านยมทูต ผมตะโกนลั่นห้องด้วยความตกใจ อะไรยังไง ทำไมมันมาพูดแทนแอม สรุปมันใช่ไหมที่ปลอมเป็นผู้อำนวยการมาหลอกผม แล้วตอนนี้มันก็ไปอยู่กับคนที่ผมห่วงที่สุดด้วย ความซวยมาเยือนละ ยังจำกันได้ ผีอย่างข้าก็ดีใจ ไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง ท่านทำอะไรแอมหรือเปล่า ฮึฮึ อย่าเสียงดังสิ ข้ากลัวไปหมดแล้ว บอกได้แค่ว่าข้าไม่ได้คิดร้าย คำพูดกับการกระทำมันสวนทางกันสิ้นเชิงเลยนะ ไม่คิดร้าย แต่มึงสิงร่างแฟนกูใช่ไหม บอกมา ปล่อยแอมนะ มาคุยกับผมตรงๆ ท่านต้องการอะไรกันแน่ ในระหว่างที่พูดผมก็ไม่ปล่อยเวลาเสียเปล่า คว้ากระเป๋าตัวเองแล้วรีบตรงดิ่งไปที่รถทันที จะตายอยู่แล้วยังห่วงคนอื่นอีก สามวันกับความผิดที่ก่อเอาไว้ คิดหรือว่าเรื่องจะจบง่ายๆ ต้องการอะไร ตอนนี้ผมร้อนรนมาก ห่วงแอมก็ห่วง แต่ไปโดยไม่มีแผนก็ไม่ได้ ทำได้แค่รอฟัง แล้วหาทางจับจุดอ่อนล่อมันออกมาเท่านั้น ว่านอนก่อนง่ายก็เป็นนี่นา สิ่งที่ผมต้องการคือเล่นก้อนหาไงล่ะ ตามหาข้าให้เจอ แล้วเขาก็ปลอดภัย มันง่ายแปลกๆนะ ได้ ผมจะทำตามที่บอก อย่าทำอะไรเขาก็พอ ดี มาเจอกันที่น่านตามที่เขานัดก็ไว้ ข้าไปล่ะ สายถูกตัดไป ผมได้แต่นั่งหัวเสียภายในรถ หนีงานออกมาแบบนี้ เกิดเรื่องโดนไล่ออกแน่ๆ อาชีพหมอมันไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะ ไม่ใช่แค่ตรวจ ผมยังต้องราวอร์ด ตามเช็คอาการคุณแม่ที่ใกล้คลอดอีกหลายคน แต่ไม่ไปก็ไม่ได้ นั่นแฟนผม เขาสำคัญกับผมมาก การรักงานก็ดีอยู่ แต่นี่ไม่ใช่ เอ็ม วี เพลงเศร้า ที่ผมจะปล่อยให้คนรักเผชิญปัญหาคนเดียว แล้วตั้งหน้าตั้งตาช่วยชีวิตคนอื่น หมอไม่ได้มีคนเดียวในโรงพยาบาลครับ ถึงผมจะไม่อยู่ ท่านอื่นก็รักษาได้ กลับมาติดตามอาการพวกเขาหลังจากนี้ก็ยังไม่สาย อุดมการณ์หนึ่งชีวิตก็มีค่า ถูกฝังในใจของแพทย์ทุกคนอยู่แล้ว ข้อเสนอแปลกชะมัด อยากเล่นมากไม่ใช่ ไอ้ก้อนหาเนี่ย ได้ ผมกัดฟันแล้วสตาร์ทรถขับออกไปจากโรงพยาบาล มินิคันงามเคลื่อนไปตามท้องถนนอย่างรวดเร็ว แต่ปัญหาการจราจรภายในเมืองหลวงก็ติดขัดจนน่าปวดหัว รถใหญ่เบียดรถเล็ก รถเล็กแยกทางของรถใหญ่ รถกระเจิดกระเจิงรอยเท้าไปบนฟุตบาทยังเร็วกว่าตากแอร์ในรถหรู เลขไฟแดงที่ค่อยๆนับถอยหลังทำให้ผมยิ่งร้อนใจ กระวนกระวายคิดถึงแต่หน้าคนรักไม่หยุด ในขณะที่ไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีเขียว ผมเหยียบคันเร่งบีบแตรอย่างรวดเร็ว เพราะต้องการความว่องไวที่สุด ในหัวผมตอนนี้มีแค่ต้องไปให้เร็วๆ ตอนนี้มันมีตัวประกันสำคัญอยู่ในมือ มันให้เวลาผมก็จริง แต่ไม่รู้เลยว่าจะรักษากัดกะแค่ไหน ผมรักเจน หมอเป็นคนเดียวที่ผมรัก ได้โปรดอย่าไปจากผม ภาพของแอมฉายชัดไปมา ราวกับวิดีโอที่เล่นซ้ำ คำหวานหู ทุกอย่างที่เขาพร่ำบอก กำลังชัดเจนในมโนภาพของผม ผมจีต้องพูดคำนั้น อย่าเป็นอะไรนะแอม ไฟเลี้ยวถูกตบอย่างเร่งร้อน เมื่อถึงทางแยกที่จะเลี้ยวออกจากกรุงเทพ ผมชะลอความเร็วลงเพื่อให้รถคันข้างหน้าขับเลยไปก่อน เพื่อจะเหยียบคันเร่ง แต่อยู่ๆโทรศัพท์หน้ารถก็สั่นโชว์ เบอร์เรียกเข้าของคนรักผม และถ้าผมเดาไม่ผิด มันคงไม่ใช่เจ้าของเครื่องแน่ที่โทรมา ฮัลโหล ผมกำลังไป ข้ารู้ เสียงทุ้มจนขนลุกตอบมาตามเดิม จนผมอดที่จะหมั่นไส้ไม่ได้ บอกไว้ก่อนว่าถ้าแฟนผมเป็นอะไรไป ผมไม่เอาท่านไว้แน่ ไม่ว่าจะเป็นยมทูต หรือไอ้ผีเด็กที่อยู่ที่นั่นด้วย ผมกรอกเสียงลงไปด้วยความโมโห ปลายสายเงียบไปเหมือนกำลังตกใจมากกว่าที่ผมพูดเรื่องผีอีกตนจึงหายหัวไป ใช่ครับ นิน ผมปะติดปะต่อเรื่องราวที่ไม่ลงตัวนี้แล้ว หาช่องโหว่ที่รูใหญ่เลยว่าผีที่จะตามมาหลอกผมได้นั้น จะมีความแค้นอะไรกับผมล่ะ ถ้าจำไม่ผิด เด็กนั่นเคยพูดว่า ผมเป็นคนเดียวที่จูนคลื่นกับเขาติด แม้ตอนนั้นจะได้แค่ยิน แต่ตอนนี้เห็นตัวด้วย นั่นผมก็หาคำตอบไม่ได้ วันพระอาจเกี่ยวข้อง แต่แรงจูงใจนี่สิ ต้องการอะไรกันแน่ อย่าสรุปอะไรง่ายๆ ข้าไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิด กลัดรถที่ตามมาให้หลุดเดี๋ยวนี้ ทำไม ไม่ต้องถาม มาที่นั่นเดี๋ยวนี้เลย ถ้าหนึ่งทุ่มยังไม่ถึง ข้าจะเอาแฟนเจ้าไปโดดหน้าผา ไม่ได้ขู่นะ แม่ก็รู้ดีนี่ว่าเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงเป็นยังไง คำพูดเริ่มทันสมัยขึ้นแล้วนะท่านยม เรื่องมากด้วย โลเลที่สุด เดี๋ยวจะเอานั่นเอานี่ เพื่ออะไรวะ ทุ่มหนึ่งกับการขับรถเนี่ยนะ ตอนนี้บ่ายสอง ท่านคิดว่าผมวาร์ปได้หรือไง กะจะให้แหกโค้งตายว่างั้นเถอะ ก็แค่เหยียบคันเร่งมิด อย่าให้มีรถคันไหนตามทัน จะได้ไม่มีรถติด อ้อเหรอ ผมเสียงสูงอย่างหมั่นไส้ งั้นจำไว้ด้วยนะ ไม่ว่าที่อยู่ตรงนั้นจะเป็นใคร เห็นดีกันแน่ ผมตัดสายอย่างหัวเสีย ไม่คิดว่ามันจะทำจริงอย่างที่พูด แต่ก็ไม่กล้าเอาแฟนไปเสี่ยง มันต้องมีแผนอะไรแน่ๆ ในเมื่ออยากให้ผมไปถึงเร็วๆ อาจเป็นไปได้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงคือตัวผมนี่หรือเปล่า ที่เด็กนั่นบอกว่าผมจะตาย ก็โดนผีฆ่าตายใช่มะ ร่วมขบวนกันแหงๆ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจผีจริงๆเรื่องนี้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทที่ ยี่สิบสาม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ให้ช่อง Novel Voice Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันตอนต่อไปนะคะ